ค่ะ
บแฟนเพจทุกๆคนวันนี้เรามาสวนของบ้านของเลขาส้มนะครับมะม่วงนี่คือเขาปลูกด้วยแบบธรรมชาตินะก็คือไม่ได้พ่นยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่มะม่วงพันธุ์อะไรครับผม
พันมหาชนกค่ะ
โอเคไปให้เลขาส้มไปให้เลขาส้มพาเราไป วันนี้เราจะไปเด็ดก็คือเอามาให้แฟนเพจชิมดูมะม่วงถึงจะอาจจะไม่สวย มาใหม่สักเท่าไหร่แต่ข้างในนี่คืออร่อยมากครับแล้วเมื่อวาน
มาต้นนี้ค่ะเฮียมาต้นนี้
เอามาไปนะ คือเมื่อวานเลขาส้มเขา เอามาฝากที่บ้านแล้วก็คือเรากินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากธรรมชาติเราก็เลยอยากจะให้แฟนเพจนิดนึงนะ ไปเลย อ๋อเดี๋ยวเชิงไอ้แล้วนะเอ่ออ๋อนี่ลงมานะดูนะฮะธรรมชาติก็คือไม่มี ไม่ได้พ่นยานะฮะ เราดูเลยว่าข้างในมันจะสวยมากเดี๋ยวมันดูไม่ค่อยสวยแต่ข้างในนี่รับรองสวยแน่นอนดูสิครับ พี่น้องดู ไม่ต้องพูดว่ามันจะหวานเจี๊ยบขนาดนั้นลองชิมให้ดูนิดนึงนะ หวานมากนะครับพี่น้อง เอ่อรอไว้เลยครับ วันนี้มีใครจะมา เอ่อติดตามเราก็คือว่าเราจะแจก เพจนี้นิดนึงนะจ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เก็บมะม่วงไปเก็บมะม่วงนี่ค่ะ
อืม อันนี้เก็บให้แฟนเพจใช่ไหม เก็บให้แฟนเพจอย่างแบบจริงจังมากเลยดูสิ เก็บด้วยความจริงใจนะครับพี่น้องทุกๆคน
นี่นะคะได้มาแล้ว
โดยสองสาวเลขาส้มกับเลขาขิง
ไปค่ะไปเก็บต่อ
วันนี้นะฮะเราจะไปไลฟ์สดนะฮะนั่นก็คือให้แฟนเพจ ส่งไปที่บ้านให้แฟนเพจนะครับฟรีจ้าฟรีจ้าตังไปดูเลยฮะสดๆนะฮะ ไม่ได้พ่นยานะฮะเพราะมาเป็น มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง ปลอดสารเคมีปลอดสารพิษ ข้างนอกอาจจะดูไม่สวยแต่ข้างในนี่คือรับรองฮะ
อร่อยมาก
หวานเจี๊ยบ อร่อยมากครับผม
นี่นะคะมันจะเป็นอย่างนี้แต่ข้างในมันไม่ได้เสียนะคะมันคือ
ดีฮะเมื่อวานเมื่อเมื่อวานเคยเอาไปกินแล้วฮะ
โอ้ดีมาก หวานมากด้วยนะคะ
อันนี้สวนสวนของ
ถึงมันจะเป็น
บ้านของเลขาส้มนะฮะ นี่ฮะคนนี้ฮะเสื้อดำคนนี้ฮะ เสื้อดำแต่ใจไม่ดำอืมอันนี้เสื้อขาวแต่ใจก็ขาวฮะใจขาวสะอาดตามไปแล้วพี่น้องอืม
เฮียม่วงอยู่ไหนเนี่ยนานจังเลย ร้อนมาก
ไม่ไหวแล้วครับ โอ้นี่ไม่ใช่แฟนเพจนะ โอ้ใจจะคือกาโสจะเต็มแล้วเอาอีกนิดนึงโอเค อ่า ดูเส้นจะอยู่สองคนนี้ว่าใครจะได้เปรียบกว่า ฉันว่าฉันเสียเปรียบนะเฮียพ่อ
ม่วงม่วงหนักมากนะคะ มีน้ำหนัก
บอกไว้ บอกไว้ ไปเที่ยวแล้วบอกไว้อยู่หรือเปล่า
อ๋อเฮียม่วงนี่เองว่าไง
แหมเซฟแล้วเนี่ยบอกไว้อยู่หรือเปล่า
บอสไวไม่อยู่สองสามมาแล้วช่วงนี้บอสไว แอบไปแซ่บอ่ะ
ไปแซ่ไปแซ่สองสองวันแล้วเหรอแล้วกลับเขาทำยังไงดีอ่ะโอ้กระทะบินก็ไม่อยู่ท่านะเอานี้แล้วกันเออเฮียม่วนทางกระทะลอยแล้วกัน
ใช่ อุ้ย ได้ค่ะได้ค่ะ
กระทะบินไม่อยู่กระทะลอยดูฝีมือกระทะลอยไป
ไปกัน
เอ้ยไม่ต้องเสียใจหรอกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮียม่วงเนี่ยมีเพื่อนเยอะเดี๋ยวแนะนำให้นะเซฟเซ่อย่างนี้เดี๋ยวถ้าคนไหนชอบก็ได้คอมเมนต์แล้วกัน <laughs> ติดต่อมาได้คอมเมนต์ไป
ไป
ตันตันตันวันนี้เราสองคนกระทะลอยนะครับอ่าเลขาขิงเราจะมาแนะนำวันนี้จะทำอะไรนะครับแนะนำเลยครับ
อันนี้ต้นเอ่อเขาเรียกหอมนะคะหอมผัดดอกหอมผัดหมูค่ะ
ดอกหอมฮะอืมดอกหอม 葱花炒肉啊，今天我们来介绍的葱花炒肉啊มา มาดูนี่หนึ่งมีเก้เข้ามาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับเครื่องเทศวันนี้ที่ใช้นะครับปุ๋ยกานะครับอ่าผมได้ดูนะครับแล้วก็是辣子啊，皮แห้งกระเทียมตา蒜啊ขิงอ่า我们讲的就是老姜โอเคภาษาไทยอย่างนิดนึงเลยครับ
เครื่องนะคะ อ่า เอาค่ะ
ขิง
มีขิงค่ะ อันนี้ค่ะ มีหมี่หอม มีหมักพริกนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อเครื่องเทศเขเข้านะคะอ๋อ
โอเคเดี๋ยวเรา ไปกันเลย
ไปทำการเฮียคะ
โอเค
เราเราแบ่งหน้าที่กันเนาะ หนูหั่นนะเฮียไปดังไฟนะ
โอเคได้ อ๋อจะโอเคนะเฮียผ่าให้นะเดี๋ยวเฮียไปทำไฟ
โอเค โอเค โอเคค่ะ มา เราซอยหมูกันก่อนนะคะ อ่า
ไฟเฮียมอนจัดให้ใช่เฮียมอนจึงลงเอ้ยแล้วก็ไฟ นะอืมแรงๆแล้ววันนี้เอารวยสบายสบาย
หมูของเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะอ้าวไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาหมักนะคะ ก่อนที่เราจะมาหมักเดี๋ยวเรามาหั่นต้น ดอกหอมของเราไว้ก่อนนะคะ เราล้างก่อนนะ อ้าวหั่นเลย นี่นะคะ ใส่ขิงนิดนึง หั่นให้บางๆนะคะทุกคน อ่าเอานิดเดียวก็พอแล้ว แล้วก็หั่นให้มันเล็กๆ อ่าเฮียม่วงคะ
ครับผม
ว้าวดังไฟเสร็จหรือยังเฮียม่วงไฟได้หรือยังเนี่ย
โอ้ไฟกำลังแรงมาได้แล้วนะ
โอ้เอาเอาเครื่องเทศไปก่อนนะ
โอเคมาเลยมาเลยเอาขึ้นเทมานะฮะ โอ้เราจะลอยน้ำมันก่อนนะดูนะ เราจะลอยน้ำมันนิดนึง ไฟแรงจังเลยพี่น้อง รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะอืมรอให้น้ำมันเดือดก่อน
น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะรอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง
อืม เออน้ำมันต้องร้อนน้ำมันต้องเดือดฮะ ไปใส่เลยมาอ๋อเดี๋ยวมันจัดให้มาดูนะฮะ ตอนนี้ก็น้ำมันมันเดือดนิดนึงแล้วครับเราจะใส่นะ กระเทียมลงไปก่อนแล้วก็เครื่องเทศจริงนะฮะ หวยกะขิงนะฮะ อ๋อ อื ม ที่แห้งนะฮะอืม โอ้
โอ้นี่ค่ะเฮีย
ใส่เลยใส่เลยใส่เล
อ้าว
ยเออ
หมูนี่เราหมักเสร็จแล้วนะ
อืมรอรอพี่น้อง เออนิดนึง
อันนี้ชูรสค่ะ
โอเค ชูรสนะคะ
อ่า
เนี่ยเตรียมไว้แล้วฮะมีทุกอย่างแล้วเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ใส่เลย
ค่ะ อันนี้เกลือ
เออโอเคนี่รสดีนะฮะโอเคซีอิ๊วขาว
เออ อ้าว
เอาน้ำมันหอยนิดนึงครับ โอเครอนะฮะมาจะไปหมูใกล้จะได้แล้วเราถึงจะ เอาผ่านลมได้นะฮะโอเคผ่านมาแล้วเลย
อ้าว
เออใส่เลยฮะใส่เลย ใส่ลงไปนะฮะโอเค เราได้หมูสองสามรอบนะฮะเราให้ผ่านมันตุ้มนุ่มๆนะฮะแล้วก็ใส่อารมณ์ดีนิดนึงโอเค นะ ไปนิดนึงนะพี่น้องเอออย่างนี้แหละฮะสวย อย่างนี้อร่อยนะกับข้าวโอเคปิดฝาแล้ว
เฮียหม้อนี้นะคะ
รอสามสองนาทีโอเค ไป
ไป
ไปกันเลย ตอนนี้ฮะกินกับข้าวสวยๆนะฮะมาเลยพี่น้องมาดู
ว้าว
โอเค กระทะลอย เชิญเลยเชิญเลย
นะคะ มามามา
ว้าว หอมมากนะ สุดยอดหอมมากอืม
อืม
อ่ารอลมดี ตามมาเลย เออ อร่อยให้好ครับ
สวัสดีค่ะ
大家好
ฝากติดตามเพจฝาง ดอยป่าไผ่
กดไลค์กดแชร์กระทะลอย นิดนึงนะคะ谢谢大家支持我们สวัสดีครั
เอาไม่สูงค่ะขอบคุณค่ะ
บบ๊ายบาย Are you ready? 喂喂喂喂喂，เข้ามาเข้ามา喂喂喂喂喂喂喂แฟนเพจ 喂喂喂喂喂喂ลูกนี้ใครได้กินรับรอง ถ้าเป็นผู้ชายนี่หล่อถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะสวยเจอกันนะครับ ไปแล้ว